สวัสดีค่ะ ชาวลัคนาราศีมิถุนทุกท่านค่ะสำหรับคลิปนี้เป็นการทำนายดวงความรักรายปักษ์ให้ผลในช่วงระหว่างวันที่ สิบหกถึงสามสิบเอ็ด มีนาคม เป็นการทำนายรวมนะคะ ยังไม่ใช่ดวงของใครคนใดคนหนึ่ง เพราะฉะนั้นดึงดูดแต่สิ่งดีๆไปจากคลิปนี้ อะไรที่ให้ระมัดระวังป้องกันเอาไปใช้ได้เลยไม่เสียหาย แต่อย่านำคำทำนายในคลิปนี้ไปใช้ในการตัดสินใจเรื่องใหญ่ๆนะคะ ต้องดูดวงส่วนตัวเท่านั้น ส่วนใครต้องการที่จะดูดวงส่วนตัวกับส้ม หรือต้องการเรียนดูดวงไพ่ยิปซี หรือสนใจวอลเปเปอร์เสริมดวงหน้าจอมือถือ สอบถามเข้ามาได้ตามรายละเอียดด้านล่างนะคะ ส้มฝากกด subscribe นะคะ ฝากกดติดตามช่องนี้เป็นกำลังใจให้ส้มด้วยค่ะ อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่ให้พลาดในทุกคลิปที่ออกมา แล้วก็ฝากกดติดตามเพจ Facebook เอาไว้ด้วยค่ะ เพราะว่าจะมีการไลฟ์สดดูดวงฟรีในช่วงต้นเดือนและกลางเดือนของทุกเดือนค่ะ สำหรับชาวมิถุนในเรื่องดวงดาวนะคะ ต้องบอกว่าสำหรับดาวศุกร์เนี่ยมาอยู่ในเรือนที่เรียกว่าเรือนลาภะนะ เพราะฉะนั้นส้มมองว่ามันก็อาจจะมีปัญหาบ้าง เนื่องจากว่ามาอยู่กับราหูด้วยนะคะ เรื่องจุกจิกใจ เรื่องเครียดเครียดเครียดง่ายแบบนี้นะคะ สำหรับคนมีคู่น่ะ แต่ก็ต้องบอกว่าด้วยการที่เขามาอยู่ในเรือนลาภะ เพราะฉะนั้นหลายๆคู่จะเป็นคู่รักที่พากันรวย พากันร่ำรวยแบบนี้นะคะ ในบางคู่มันอาจจะมีอย่างที่บอกเรื่องความรักซ้อนได้ หรือความหงุดหงิดใจในอารมณ์ได้นะคะ ในส่วนของคนโสดนะคะ อาจจะยังต้องระมัดระวังคนที่เข้ามา บางคนเข้ามาแลดูดีมากๆ ดูแล take care เราดี แต่เขาอาจจะมีคู่แล้ว อันนี้ส้มบอกเลยว่าให้ดียังไง ถ้ามีคู่แล้วห้ามเข้าไปยุ่งเลย นะคะ มันไม่ดีกับเราในระยะยาวแน่นอนนะเนาะ อันนี้ก็คือให้พิจารณาดูให้ดีนะคะ ในส่วนของไพ่กันบ้างนะคะ เริ่มจากคนมีคู่ทั้งผูกมัดและไม่ผูกมัด ชัดเจนและไม่ชัดเจน มีคนที่คบหรือคุยกันมา มากกว่า หก เดือนขึ้นไปถือว่ามีคู่นะคะ มาดูรวมกันตรงนี้เลย ใบแรกคือ Page of Swords เป็นในลักษณะที่เอาจริงๆแล้วนะ ส้มมองว่ามันมีการที่จะทำให้กัน เป็น เป็นอารมณ์เหมือนกับว่าพยายามทุ่มเททำเพื่อคนรัก คนคนนี้มีความดื้ออยู่นะ แต่ชอบส่องชอบมอง สังเกตแฟนว่าเป็นยังไงบ้าง อ่า นะคะ คนคนนี้มีความดื้ออยู่เหมือนกัน ชาวธาตุลมกุมมิถุนตุลนะคะ ในบางคนก็เป็นคนที่อาจจะมีความคิดเป็นของตัวเอง หรือมีความคิดดื้อๆแบบเด็กๆ แต่ว่าก็อยาก อยากทุ่มเททำสิ่งดีๆให้แฟนนะคะ The Sun นะคะ เป็นชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนูหรือว่า เป็นชาวสิงห์ก็ได้นะคะ ส้มมองว่าในลักษณะที่ความสัมพันธ์ที่มีปัญหา มันอาจจะมีความสัมพันธ์ใหม่แทรกเข้ามา ได้ นะคะ แต่ในบางคู่ที่ปกติเนี่ย มีการทุ่มเททำให้เพราะว่าเห็นถึงความเป็นครอบครัว คือเหมือนกับว่า มองว่าคนคนนี้ฉันจะ เอ่อ แบบเป็นพ่อของลูกแหละ เออ อยากได้เป็นพ่อของลูกแม่ของลูก หรือเป็นแล้ว ในบางคนก็มี เอ่อ ลูกให้แล้ว มองถึงความเป็นครอบครัวแล้วอยากทุ่มเททำให้ เพราะเราเล็งเห็นถึงความเป็นครอบครัว เราจะรับผิดชอบและทำให้ดีที่สุดนะคะ ในบางคู่ก็ต้องบอกว่าสดใส ความรักสดใสนะคะ แม้ว่าจะมีความดื้อๆใส่กันบ้างก็ตามเล็กๆน้อยๆนะ ต้องบอกแบบนี้ ความใจร้อนในบางครั้ง นะ ใจร้อนดื้อใส่กันบ้างในบางที พอกรุบกริบนะคะ ต้องบอกแบบนี้ แต่ก็ต้องบอกว่าอ่าในบางคู่อ่ะ มันก็ มันก็มีเรื่องของความสัมพันธ์ใหม่จริงๆอะเนาะนะคะ Eight of Complex นะคะเนี่ย ในคู่ที่ดีๆต้องบอกว่ามีการทุ่มเททำงานนะคะ พยายามทำให้คนรัก เนี่ยค่ะ Seven of Wands ขยันทำงานก่อร่างสร้างตัวมากเลย นะคะ ขยันทำงานเพื่ออะไร เพื่อครอบครัว คำว่าครอบครัว คำว่าลูก แบบนี้นะคะ พยายามก่อร่างสร้างตัว Five of Cups แม้ว่าจะมีเรื่องที่ทำให้น้อยใจกันบ้าง นะคะ หรือว่า เอ่อ เถียงกันบ้างในบางคู่นะ บางคู่ก็น้อยใจกันเงียบๆเนี่ย นะ เพราะว่าอาจจะต่างฝ่ายต่างทำงานเยอะด้วย อาจจะไม่ค่อยมีเวลา น้อยใจกันบ้าง เถียงกันบ้างอะไรกันบ้าง นะคะ แต่ว่าก็ พยายามจะทำให้ความสัมพันธ์ดี คือไม่เอามาเป็นอารมณ์ มีน้อยใจบ้างแต่ไม่เอามาเป็นอารมณ์ใหญ่ Four of Cups ความสัมพันธ์ที่อยู่ด้วยกันมาหลายๆปี มันก็มีเบื่อๆกันบ้างเนาะ แต่ว่าพยายามจะฟื้นฟูความสัมพันธ์ให้โรแมนติกให้ไม่น่าเบื่อ ซึ่งสิ่งนี้ส้มมองว่าหลายๆคู่กำลังพยายาม แม้ว่าในบางคู่จะมีเรื่องใหญ่ๆในความสัมพันธ์ที่เกี่ยวกับเรื่องความเจ้าชู้หรืออะไรก็ตาม พอรู้สึกผิดขอโอกาส พยายามจะทำให้ดีขึ้น นะคะ อืม ประมาณนี้นะ มันก็ ถามว่าควรไปต่อไหม อันนี้ต้องพิจารณากันเองนะ เพราะว่าการรับได้รับไม่ได้ ในเรื่องความรักในแต่ละคู่ไม่เหมือนกันค่ะ นะคะ อืม ในเรื่องของผู้ที่มีอิทธิพล กับชาวมิถุนนะคะ มีชาวธาตุน้ำมีนกรกฎพิจิกนะ สี่ถ้วยกับสิบถ้วย สี่ถ้วยหัวกลับกับสิบถ้วย ส้มมองว่าในหลายๆคู่ กับชาวธาตุน้ำเนี่ยยังคุยกันได้ลงตัว นะคะ มีความโรแมนติก พยายามที่จะพัฒนาความสัมพันธ์ ไปอยู่ในจุดที่ดีขึ้น อาจจะมีการมั่นหมายแต่งงาน แต่ถ้าเกิดในความสัมพันธ์ที่มีปัญหา อาจจะเข้าไปอยู่ในความสัมพันธ์ที่แบบ รักสามเศร้า หรือคนที่เข้ามาพัวพันกับคุณน่ะ อาจจะยังแบบไม่ไม่เท่าไหร่ไม่กี่ปี เขาอาจจะมีครอบครัวอยู่แล้ว แต่พยายามที่จะเหมือนซื้อเวลากับคุณ นะคะ เพราะฉะนั้นอันนี้ต้องระวังสำหรับความสัมพันธ์ที่มันไม่ชัดเจน นะคะ แต่ถ้าความสัมพันธ์ที่ชัดเจนแล้วส้มบอกเลยว่าเนี่ยมันมันเป็นเรื่องของการที่ พยายามทำให้ครอบครัวมีความสุขอะเติมความรักให้กันและกันดีมาก Queen of Crystal นะคะ ชาวธาตุดินมังกรพฤษภกัน อารมณ์ร้อนนิดนึงนะ ช่วงนี้เขาอาจจะเครียดเรื่องเงินเงินทองทองการทำงานนะ เครียดหน่อย อารมณ์ร้อนหน่อยมี หรืออาจจะเป็นแม่เขาหรือแม่คุณก็ได้นะ อันนี้นะ ได้หมดนะ อาจจะเป็นผู้ใหญ่ที่เข้ามาบงการอารมณ์ร้อน หรืออาจจะเป็นฝ่ายหญิงเลยก็ได้นะคะ เออ ประมาณนี้นะ มาดูกันถ้าเกิดไม่ขึ้นราศีคนของคุณ มาดูตรงนี้ได้ทุกราศีนะคะ สำหรับผู้ที่มีอิทธิพลกับ ชาวมิถุน เขาคิดอย่างไร ทำอย่างไรกับชาวมิถุนบ้างนะคะ ผู้ที่มีอิทธิพล มาขยายความได้ด้วย ได้ทุกราศี ในกรณีแรกคือส้มมองว่าในบางครั้งคนคนนี้เขาก็อารมณ์ร้อนบ้าง นะ แต่ว่าเขาพยายามจะ ไม่อารมณ์ร้อนตลอดไป พอมีสติเริ่มรู้ตัวจะใจเย็นขึ้น เพราะว่าก็นั่นแหละ มีอะไรทำให้เขาไม่พอใจบ้าง ชาวมิถุนอาจจะทำอะไรให้เขาไม่พอใจบ้าง แต่ก็พยายามนึกถึงคำว่าครอบครัวแล้วก็ใจเย็นลง เติมความรักเห็นแก่คำว่าครอบครัว ในอีกกรณีหนึ่งคือการที่เขา อาจจะมีอีกความสัมพันธ์หนึ่งเลยนะคะ แม้ว่าพยายามจะซื้อเวลาทำให้ความสัมพันธ์ดี แต่ก็นั่นแหละค่ะ มัน มันเป็นการซื้อเวลาเท่านั้น นะคะ เขาอาจจะมีอีกคนหนึ่งในความสัมพันธ์ แล้วคนคนนั้นก็อาจจะเข้ามา เหมือนแบบ พูดไม่ดีทำไม่ดีใส่คุณได้ หรืออาจจะเป็นแม่เขาที่ไม่เห็นด้วยกับการพัฒนาความสัมพันธ์ครั้งนี้ก็ได้ นะคะ ประมาณนี้ คนโสดชาวมิถุน ชาวธาตุน้ำมีนกรกฎพิจิกนะ อันนี้ให้ระวังเลย คนโสดอะ ถ้าเป็นคนโสดเลยอะ ชาวธาตุน้ำที่เข้ามาต้องดูให้ดีนะ เพราะเขาอาจจะไม่โสดจริง นะคะ มีคนเข้ามาอีกไหม มีชาวธาตุดินมังกรพฤษภกัน ชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนู นะคะ มีเข้ามาเลยอันเนี้ย ทุ่มเทพยายามเป็นคนขยันทำงานด้วย นะคะ มี คนอายุน้อยกว่า มีเกณฑ์ได้กินเด็กนะ ชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนู ชาววันอาทิตย์เนี่ยเนี่ยมีเข้ามา เป็นอาจจะเป็นเพื่อนรุ่นน้อง อ่า นะคะ เป็นบริวาร เป็นลูกน้องอะไรอย่างเงี้ย ได้ นะคะ เข้ามาถูกใจคุณ เป็น ความสดใสเข้ามาในชีวิตคุณนะคะ ชาวธาตุลมกุมมิถุนตุลก็มี ในบางคนอาจจะเพิ่งส่องส่องดู แต่ในบางคนอาจจะเข้ามาเลย สำหรับความรู้สึกคุณนะ คนโสดชาวมิถุนคุณรู้สึกว่า ก็ชอบนะความสดใสในชีวิตอะ เออ นะคะ เอ่อ อย่าทำให้คุณน้อยใจบ่อยก็เท่านั้นเอง คุณชอบคนที่รักเด็ก ชาวมิถุนชอบคนรักเด็กนะ อยากมีลูก ชาวมิถุนหลายคนเท่าที่ต้มเท่า <laughs> เท่าที่ส้มสังเกตนะ ชอบมีลูก เพราะฉะนั้นใครที่คุยกับคุณแล้วแบบ มีโมเมนต์ที่แบบว่า เออเราอยากมีครอบครัวแบบมีลูกอันนั้นจะได้ใจคุณเยอะเลยนะ แต่ก็ต้องดูให้ดีนะ เพราะว่าบางคนแบบมาหลอกมาล่อนะ เออทำให้คุณมีความหวัง ทั้งๆที่ เขาอาจจะไม่ มันอาจจะเร็วไปนะคะ หรือว่าเขาอาจจะแบบแต่งงานกันเลยมีลูกเลย แต่ว่ามันเร็วไปไหมอะ มันแปลกๆอย่างเงี้ย ก็ให้ห่าง แต่ถ้าเกิดใครแบบมีโมเมนต์ที่คุยกันในลักษณะลึกๆแล้วแบบ คุยกันในเชิงเหตุผล แล้วก็แบบว่า เออ เราก็มีลูกได้อะไรเงี้ย แต่ก็คือ อ่ะ ก็ดูดูกันไปก่อน ค่อยๆพัฒนาความสัมพันธ์แบบนี้ดีเหมาะ นะคะ คุณก็ไม่ได้รีบอะไรนะ ชาวมิถุนไม่ได้รีบอะไร แล้วก็ชอบเวลาที่ให้คนง้อ เวลาที่น้อยใจอะไรบ้างเล็กๆน้อยๆก็ถ้าเขาง้อเก่งก็มีสิทธิ์เยอะ <laughs> นะ ประมาณนี้เลย คือ คือเราอยากเป็นคนสำคัญของเขาอะ อารมณ์ประมาณนี้ ไม่ได้ถึงกับขนาดงี่เง่ามาก ง้อนิดนึงก็หายไวแล้วนะ ชาวมิถุนอารมณ์นี้นะคะ สำหรับคนโสดที่มีคนเก่า ก็มี นะคะ คนที่แบบพยายามเข้ามาขอโอกาส และทำให้ดีขึ้น ชาวธาตุน้ำมีนกรกฎพิจิก ในบางคนที่เข้ามาเนี่ย มาพัฒนาความสัมพันธ์ มีเกณฑ์มั่นหมายแต่งงานต่อได้เลย แต่ในบางคนคือในระหว่างที่เขาไม่ได้คบหรือคุยกับเราหรือเลิกกับเราไป เขาอาจจะมีคนที่คุยอยู่อีกแล้วยังไม่ได้เลิกกัน อันนี้ดูให้ดีนะคะ มีคนมาง้อคุณเยอะ เอาจริงๆ แทบจะเรียกได้ว่าทุกธาตุทุกราศีเลยค่ะนะคะ แต่สำหรับตัวคุณเองแล้วอะ ก็อาจจะคืนดีด้วย ถ้าเกิดว่าง้อถึงถึง เออ และโดยเฉพาะอย่างที่บอกไปคล้ายๆคนโสดสนิทก็คือว่า ถ้าพร้อมที่จะมองนึกนึกถึงคำว่าครอบครัว มีความรับผิดชอบมากขึ้น นึกถึงคำว่าลูก นึกถึงคำว่าครอบครัว ง้อเราได้ ปรับปรุงตัวเก่ง เราก็อาจจะให้โอกาส เราไม่ใช่คนที่แบบหนูต้องต้องเป๊ะอะไรขนาดนั้นนะคะ ก็มีโอกาสที่ชาวมิถุนจะให้โอกาส บางคนที่เข้ามาขอโอกาสนะ สำหรับคนเก่า สำหรับคนที่มีการคบหรือคุยใหม่ๆ ไม่ถึงหกเดือนนะคะ คนโสดเนี่ย ในการคุยกันมันก็มีความดื้ออารมณ์ร้อนแบบเด็กๆบ้างนะ ในการคุยกันใหม่ๆ นะคะ มีบ้าง บางทีทำงานไม่ค่อยมีเวลาให้น้อยใจกัน แต่ก็พยายามมาเติมความรักความสัมพันธ์ให้กันนะ อารมณ์แบบนี้นะคะ แต่ในบางคู่เนี่ยเขาไม่ได้คุยกับเราคนเดียว นะคะ มีคนที่แบบเหมือน มีเอ่อฝั่งใดฝั่งหนึ่ง ไม่ได้คุยกับคนที่ศึกษาเพียงคนเดียว มีคุยกับคนอื่นด้วย แต่ก็เหมือนกับว่า ทำลักษณะเหมือนให้ใจชาวมิถุนเยอะอะเหมือนให้ ให้ความหวังเราค่อนข้างเยอะอะเออชาวมิถุนก็อาจจะยังให้โอกาสอยู่นะนะคะที่ต้องระวังให้มากคือชาวธาตุน้ำมีนกรกฎพิจิกเขาเป็นคนง้อเก่งด้วย แต่เขาอาจจะมี คนรักหรือคนที่คุยอยู่นะ อันนี้พิจารณาให้ดีนะคะดูให้ดีสืบเสาะหาข้อมูลจะได้ไม่เสียเวลา นะคะถ้ารอให้เวลามันเปิดเผยความจริงเปิดเผยบางทีลงใจ ลงตัวไปแล้วเงี้ยเออเพราะฉะนั้นมีเวลาสืบก็สืบได้ก่อนนะคะ ในส่วนของไพ่ Shadow Cap Tarot Queen of Cup หัวกลับนะแนะนำอะไรบ้างวิธีการวางตัวที่ดี คนมีคู่เข้าใจว่าบางทีมันมีอารมณ์แกว่งๆเนาะ มันมีอารมณ์แกว่งๆอารมณ์ร้อนๆในช่วงนี้ก็ใจเย็นๆใจเย็นๆนะไพ่มองเล็งเห็นถึงปัญหาเพราะฉะนั้นแนะนำว่าใจเย็นๆช่วงนี้มันอาจจะมีหลายๆอย่างในเรื่องงานเงินที่ยังไม่ได้ดั่งใจหวัง เพราะฉะนั้น แยกเรื่อง นะคะ ถ้าต้องการกำลังใจก็บอกคนรักดีๆว่าต้องการกำลังใจบางทีเขาดูไม่ออกว่าเราเครียดเรื่องอะไรมานะเพราะฉะนั้นคุยกันได้บอกกันได้ก็บอกกันดีๆนะไม่ต้องกลัวเสียฟอร์ม นะคะเออถ้ารอให้เขารู้เอง ให้เขาสังเกตเองบางทีมันขนาดตัวเราบางทียังมองตัวเองไม่ออกเลยว่าต้องการอะไรจริงป่ะแล้วคนรักล่ะ เขาก็ไม่มั่นใจบางทีเขาก็ไม่กล้าป่ะเออนะเพราะฉะนั้นอยากได้อะไรบอก อยากได้อะไรพูดนะคะแล้วก็ใจเย็นๆไว้ สำหรับคนที่โสดนะ คนที่โสดเนี่ยมองว่าคนที่เข้ามาบางทีมันอาจจะยังไม่ได้อย่างที่ใจหวังนะ เพราะฉะนั้นศึกษา ค่อยๆพูดคุยอย่าไปคาดหวังมากเอาจริงๆคนมีคู่ก็เหมือนกันอย่าไปคาดหวังมากมีสติ รู้ทัน คนรักรู้ทันความคิดตัวเองเวลาเกิดอะไรขึ้นมาที่มันเกินคาดจะได้รับได้มีสติแก้ปัญหาทันด้วยนะคะอืม เรื่องอารมณ์แหละสำคัญสำคัญ นะคะ มาดูไพ่ Oracle นางฟ้านะ แนะนำอะไร ชาวมิถุนบ้างจริงๆแล้วนะมองว่าหลายๆคู่นะจะมีเรื่องของการแต่งงานมั่นหมายนะเนี่ย celebration เนี่ย แต่งงานมั่นหมายมีการเฉลิมฉลอง กัน นะคะ Angel of Wealth เห็นไหม เนี่ยคู่รักพารวยเลยบอกเลย หลายๆคู่มีการแต่งงานมั่นหมายคู่รักพารวยมีการเฉลิมฉลองหรือในบางคู่เนี่ย ได้ จับมือกันไปจูงมือกันไปงานแต่งเพื่อนก็เป็นการกระชับความสัมพันธ์ คนโสดบางคนอาจจะได้เจอคนรัก หรือคนที่ถูกใจ ในงานแต่งเพื่อนก็ได้ แต่ก็ให้ดูให้ดีนะเพราะว่าจะมีสายเปย์เข้ามาแต่อาจจะไม่ได้โสดจริง เพราะฉะนั้นวิธีการจะรู้ได้ยังไงว่าโสดไม่โสดจริง ก็ต้องใช้เวลาพิจารณาสังเกตนะคะประมาณนี้ Power of Angels นะคะ อันนี้คือเป็นพลังงาน พลังของนางฟ้าที่ปกป้องคุ้มครองคุณ ซึ่งจริงๆแล้วจะเป็นส่วนใหญ่จะเป็นเพศหญิงนะ ไม่ว่าคุณจะเป็นเพศอะไรก็ตามที่มาชมคลิปนะ ส่วนใหญ่จะเป็นพลังงานเพศหญิงที่อยู่ใกล้ชิดคุณ แม่พี่สาวน้องสาวเพื่อนผู้หญิง ลูกสาว คือถ้าเกิดว่าคุณเป็นโสดแล้วคุณ ต้องการที่จะสแกนดูคนใหม่ๆว่าเขาจริงใจกับคุณจริงหรือเปล่า ให้คนรอบข้างคุณช่วยดู ถ้าเขาเตือนอะไรคุณต้องฟัง เพราะพวกเขาคือคนที่หวังดีกับคุณจริงๆ แล้วถ้าเห็นอะไรที่ไม่ชอบมาพากล เขาจะเตือนคุณ โปรเทคคุณทันที เขาจะปกป้องคุณทันที คนมีคู่มีปัญหาเรื่องความรักปรึกษาคนเหล่านี้ได้เลย นะคะ เขาอยากให้คุณมีความรักที่ดี เขาอยากให้คุณมีชีวิตที่ดีอะ เพราะฉะนั้นมีปัญหาอะไรปรึกษาพวกเขาได้นะ คุณมีคนที่รักคุณ และพร้อมที่จะ support คุณอยู่นะ อย่าคิดว่าเราไม่มีใครนะ คุณยังมีนะคะ ขอบคุณชาวมิถุนนะคะ ขอให้ชาวมิถุนมีความรักที่ดี โชคดีในความรักสุขภาพแข็งแรง ไปเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ